สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง สวัสดีวันอังคารค่ะ มาค่ะ วันนี้เรากินข้าวอยู่ในห้องครัวนะคะเนาะ มาค่ะ ผัด ราดข้าวเลยเนาะค่ะเนาะผัดไอ้ ดอกกระหล่ำใส่เนื้อหมูเนาะค่ะเนาะ นี่ เนื้ออบ เนื้อแห้งอบสองตอน แม่สิมาก นะคะ มองล่างถ้วย ล้างแล้วบางหัน นั่งกินนี่เลย มาค่ะ ผัดดอกกระหล่ำ ใส่เนื้อหมูป้าถ้วย อากาศกะมื้อนี้กะเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ก็ไม่มีแดดนะคะเนาะสีครึมครึม ครึมมีแดดนิดนึง เนื้อ กรอบค่ะ จะเป็นคนไม่ชอบกินเนื้อนุ่มเนาะค่ะเนาะ บ่มักกินเนื้อนุ่มๆจะเป็นคนมักกินเนื้อแข็งๆแห้งๆ คันตากก็ต้องตากหลายๆแดดจังซี้นะ พ่อกับลูกนั่งกินในห้อง ตอนรับแขก นั่งกินน้ำจักเสียงโทรทัศน์จักเสียงแท็บเล็ตไอ้มากกว่ากันเร็ว ขนาดปานนี้ก็ยังดังมาฮอด ใช่ใช่ ยอดคนตายก็ลดลงแล้วค่ะ ยังมาถามเบิ่งเขาว่า วันที่ 11 เดือนหน้าเขาสิเปิดให้คน เริ่มไปเฮ็ดงานแล้ว แต่ยังบ่ชัวร์เนาะค่ะเนาะ ยังไม่ชัวร์ค่ะ
¡Hombre! <laughs>
เพิ่นถามเพิ่นหัวขวัญสามีเอ้าเจ้าอยู่นี่ติ
Llama a tu amigo, me.
ฮะ ¿Qué?
Que llama a tu amigo para allá.
Ya. <laughs> เครื่องดูดฝุ่น เบิ้ม เบิ้ม มาขึ้นมาหาแม่เร็วเอา ขึ้นมา เดี๋ยว FC คิดถึง FC คิดถึงขึ้นมาบนเก้าอี้แล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยขึ้นมาว่นครับ เป็นเด็กดี เอาเนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่ ไม่ค่อยมาวน ช่วงนี้ไม่ค่อยมากวน ช่วงนี้ น้องเป็นเด็กดีครับ เด็กดีที่เสียแล้ว <laughs> ว่าจะบอกว่าจะต้องมึงหัน แค่แรกขึ้นมาแล้ว ดู ท่ามึงเนี่ยคืออินเดียเนี่ย <laughs> ดูพี่โอ อะ เอาสิ ได้แล้วอ่ะลงไปสิ FC บางคนเป็นว่าบ่ให้คุยเรื่องความฝันเวลากินข้าว จะเป็นเพราะหยังแม่ก็บ่ฮู้นะ แต่ว่าอีพ่อแม่ว่าพากิน แล้วไม่เอาหวานหน่อย
¿Y el chepe por qué está ahí?
<laughs> การโลก บ่อยากบอกความฝันน่าอายแค่ความฝัน ความฝันอะไรจะน่าเกลียดขนาดนี้ บ่ได้ฝันเห็นผัวเจ้าของได้ฝันเห็นผู้ชายคนอื่นโอ้ตายบ่ได้คิดฮอดเขาเด้ มันหัวเป็นยังฝันถึง แปลกดี มาเก็บถ้วย เสียพ่อพี่น้อง อยู่ในห้องครัวก็ยังมีคนนำมาวนกี่เบิ่ง บ่ได้คิดฮอดเขาแต่ว่าคือฝันเห็นเขาว่ะ สงสัยเบิ่งคลิปวิดีโอเขาคือมื้อวันนี้ เฒ่าสุดท้ายยังฝันลามกอยู่ <laughs> น่าเกลียด บ่อยากสิเว้าเรื่องความฝัน ก็เลยซื้อเขาใหญ่เขาติดตามเขาใหญ่เขาหูว่าเขาฝันเห็นเขา สงสัยคล้ายๆว่า กินแล้วก็นอนนอนกิน มันก็เลยบ่มีหยังเบิ่งแต่คลิปวิดีโอพุ่นน่ะพุ่นนี่ก็เลยเก็บเอาไว้ฝัน
Pero bueno, India, Bangladesh, ¿qué haces ahí detrás?
Pues, ¿qué haces? <laughs> บ่ขอกินค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วแต่ว่า บ่ขอกินกินข้าวอิ่มแล้วแต่ว่ามานั่งเป็นกำลังใจให้ค่ะ เพื่อที่ FC จะได้หายคิดฮอดเนาะค่ะเนาะ โอ้ยตาย อีโพน พุ่งพุ่งออกค่ะพี่น้อง
Mm. Mm.
สอนคำบอก
¿Eso qué es? ¿Que está muy rico o qué? ¿Eh? ¿Eso que está muy rico o qué?
No, que lo habla cosa.
Mm.
สอน เท่าแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้ดึงหน้าดึงตาหาเงินไปดึงหน้าก่อนหน้า ว้าย บางหันบางพ่วงเย็นออกมา <laughs> อ้วนแห้ง อ้วนจังได้กินแล้วก็นอนนอนแล้วกินเนาะ นี่ครับ ย้ายมากินทางหลังกันย่ำนำมาวนอยู่ นำมาล้างถ้วยล้างชามโอ้ยเหงือดหลาย มึง ผมบ่ได้ตัดจักเทื่อทรงผมคือผีบ้านอยู่เพิ่นไว้หนวดพร้อมเด้อคักหลาย บ่ได้นอนนำกันเด้พ่อพี่น้อง ผัวเมีย อยู่นำกันแต่บ่ได้นอนนำกัน นอนแยกห้อง เจ้าของนี่นอนกับลูกนอนกับไอ้มาโกะ ไอ้มาโกะ ขาดแม่บ่ได้ แม่ต้องนอนเป็นหมู่ตลอดเลย บัดพอลูกนอนหลับจังลอยไปหาจังลอยไปนอนกับแฟนคันอยากลอยไปจังซี้นะแต่ว่าก็บ่นอนนอนกับไอ้มาโกะก็สำบายดีจังซี้นะมัน คล้ายๆว่าคือจั่งเราอายุหลายแล้วจังซี้นะเราแบบว่า บ่ได้คิดแล้วเรื่องพันนั้นแต่มันก็ต้องมันก็เอาเว้าอีหลีนะเว้าแบบว่าบ่อยากอายเนาะ มันก็ต้องมีมาบ้างแม่นบ่เป็นของธรรมดาแม่นบ่ เรื่องจั่งซี้แม่นบ่ แต่ว่ามันก็บ่ได้แม่นว่าคือสมัยเราเป็นผู้สาวผู้ว่าผู้สาว สิแม่นแบบว่า <laughs> นอนนำกันคุมื้อจั่งซี้มันก็บ่แม่นคุมื้อนี้แบบว่าต่างคนก็ต่างนอนแล้วจั่งซี้แบบอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์จั่งซี้ คิดอยากก็จั่งลอยมาหากันจั่งซี้คือปานผู้บ่าวผู้สาว เพราะว่า มันบ่ได้นอนนำกันนะเจ้าของก็นอนกับลูกคันแบบว่า ไปนอนกับแฟนแหน่ไปนอนกับพ่อแหน่ไอ้มาก็ลูกก็ร้องหาจั่งซี้นะก็เอิ้นแม่แม่จั่งซี้นะก็เลย ก็บ่ค่อยได้คิดเรื่องจั่งซั้นพันจั่งซั้นพร้อมซี้นะบ่คือเฒ่าหัวงูวะบางคน พ่อใหญ่น่ะแม่เบิ่งคลิปวิดีโอน่ะเว้าแต่เรื่องอัน <laughs> เนาะเอาคือว่าน่ะ คนเรามันก็ ไอ้ คือว่าล่ะ อายุ80 90ปีมันก็ยังอยากคือเก่าล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องธรรมดาแหละเรื่องคันบ่ตายหนีป๋ามันก็ เรื่องเซ็กซ์มันก็เรื่องธรรมดาเนาะเว้าอย่างเปิดเผย ตอนนี้กับเพิ่นนี่ก็ โดนๆมาหากันเทื่อหนึ่ง บ่ได้นอนนำกันคุมื้อต่างคนต่างนอน เจ้าของก็นอนอีกห้องหนึ่งกับลูกแล้วก็นอนของเราผู้เดียวซี้นะ โอ้ยพ่อพี่น้อง แล้วค่ะเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ